สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ ที่นี่ advanced elevate dot com วันนี้วันที่ สิบ เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาอัปเดตทองคำกันนะครับ ในในภาพรวมแล้วก็ในภาพย่อยๆนะครับ เพื่อวางแผนในในการลงทุนต่อไปนะครับ ผมจะเริ่มที่กราฟรายวีคก่อนนะครับ ผมให้ยอดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ประมาณปลายปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ให้เป็นเป็นยอดของคลื่นลูกที่ห้านะครับ ท่านใดสงสัยว่าทำไมผมถึงใช้ยอดนี้เป็นเป็นเป็นยอดของคลื่นห้านะครับ ให้ทุกท่านย้อนกลับไปดูบทความเก่าๆนะครับ เราจะไม่ไม่คุยกันที่บทความนี้นะครับ ผมขีดเส้นแนวตั้งเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วโลเมื่อปลายปี สองพันสิบห้า นะครับ ผมให้เป็นโล A แล้วก็บนยอดสุดนะครับที่ที่กำลังเกิดขึ้นนี้นะครับ ผมให้ให้เป็นยอด B นะครับ ถ้าท่านใดสงสัยนะครับ ให้ขีดเส้นแนวตั้งนะครับ เป็นเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับลักษณะของเวลาแบบนี้นะครับ มันเป็นนัยยะของของคลื่น B นะครับ ถึงแม้ว่าจะเกิด New High ก็ตามนะครับเราก็จะไม่ไม่พูดเรื่องทฤษฎีเยอะนะครับ เราเน้นเน้นดูกราฟจริงนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่าในการลงทุนในในต่อๆไปเนี่ย เราควรที่จะโฟกัสในในเรื่องไหนในขาขึ้นหรือขาลงนะครับ หรือว่าอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับทีนี้ทุกท่านจะสังเกตว่านะครับในในขา B เนี่ยเหมือนมันมีห้าคลื่นใช่ไหมถ้าหลายๆท่านนะครับนับนับคลื่น Elliott Wave โดยโดยการนับที่ที่คลื่นย่อยก่อนนะครับ ก็คือใช้รหัสคลื่นย่อยเนี่ยมามาเป็นตัวกำหนดภาพใหญ่นะครับ อย่างเช่นขา A ต้องมีสามคลื่นย่อย ขา B ต้องมีสามคลื่นย่อยอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้ววิธีการเนี้ยหลายๆท่านนะครับ ท่องจำรหัสคลื่นย่อย แล้วก็เอาตัวรหัสคลื่นย่อยเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดในฟอร์มใหญ่ ฟอร์มของรูปแบบใหญ่ อย่างเช่น A ต้องมีสาม B ต้องมีสาม อย่างเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ว่าทำไมเราไม่ควรทำแบบนี้นะครับอ่ะมาดูเลย เดี๋ยวจะเล่าทฤษฎีให้ฟังนิดหน่อย ในเรื่องของหลักการคลื่นย่อยเนี่ย จริงๆแล้วผมเตรียมข้อมูลแล้วก็ทำคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับ แค่ขอเวลาเรียบเรียงคำพูด wording ให้ให้มันดูซอฟต์ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้มาผมทราบมาว่ากำลังเกิดดราม่าเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็กำลังเรียบเรียงคำพูดตัวเองอยู่นะครับ เพื่อให้มันคนฟังแล้วสบายใจ ทุกคนสบายใจนะครับต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของการมีรหัสคลื่นย่อยเนี่ย มันเป็นความน่าจะเป็นสูงสุดของรูปแบบนะครับ อย่างเช่นการกำหนดว่า A เนี่ย จะมีสามคลื่นย่อย A เราใช้คำว่ามักจะนะ ไม่ใช่คำว่าต้อง A มักจะมีสามคลื่นย่อย B มีสามคลื่นย่อย ขาขา C มีห้าคลื่นย่อยนะครับ ใช้คำว่ามักจะนะ ไม่ ไม่ไม่ใช่คำว่าว่าต้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า A ไม่ได้มีสาม B ไม่ได้มีสาม C ไม่ได้มีห้าเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ แล้ว เเพียงแค่โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราดูรูปแบบราคานะครับ เราเราจะดูที่โครงสร้างใหญ่นะครับ ไม่ไม่ใช่ดูที่ที่ตัวคลื่นย่อยของมันนะครับ ให้ดูรูปสองรูปนี้นะครับ เราจะสังเกตว่า C นะครับ สมมติตรงสมมติตรงตรงนี้เป็นยอดของคลื่นหนึ่งตรงนี้เป็นโลสอง C ในรูปนี้ ไม่ได้มีห้าคลื่นนะครับ C ในรูปนี้มีสามคลื่นนะครับ แล้วก็ลง label เป็น เป็น A B C แล้วก็ถูก confirmation จบขึ้นไปนะครับ รูปขวามือก็เหมือนกันนะครับ สมมุติเป็นหนึ่ง สอง นะครับ อาจจะเป็นสามก็ได้ แล้วก็โลสี่อะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้นะนะครับ สมมุติเป็นหนึ่ง สองแล้วกันมันง่ายๆดีนะครับ แล้วขา C ก็ก็เป็น A B C แล้วก็จบขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยโอเคไหม อ่ะทีนี้มาดูอีกรูปนึงนะครับ เขาบอกว่า B เนี่ยมีรหัสคลื่นย่อยเป็นสามใช่ไหม อ่ะตรงนี้เป็นหนึ่งสมมุติสมมุติเป็นสองนะครับ แต่ว่าให้ให้เราดูขา B รูปนี้นะครับ ขา B รูปนี้มีห้าคลื่น ขา B รูปนี้มีห้าคลื่นโอเคไหมไม่ไม่มีสามตามตามรหัสแหละนะครับ เพราะนั้น เเรื่องตรงนี้ผมกำลังกำลังจะบอกอะไรพวกเรานะครับ ถ้าเราเทรด เราหมายถึงเทรดในหน้างานจริงๆนะเอาทฤษฎีไปเทรดจริงๆอ่ะไม่ไม่ใช่การนับย้อนหลังนะ ถ้าเราเทรดตามรหัสคลื่นย่อยเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงว่าเราจะโดนกราฟราคาหลอกแล้วมันมีโอกาสที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จนะจริงๆเรื่องเรื่องพวกนี้ ผมทำมาหมดแล้วนะยกตัวอย่างเช่น สองรูปเนี้ย สมมุติว่าเราจะเล่นที่คลื่นสาม คลื่นสามก็อยู่ข้างบนใช่ไหมเป็นสาม extension ด้วยแหละนะครับ เล่นคลื่นสาม แล้วแล้วเราเทรดตามรหัสคลื่นย่อยก็คือรอให้ขา C มีห้าคลื่นก่อนแล้วค่อย เปิด buy อย่างเงี้ยบางครั้งนะครับตลาดมันไม่ได้สมบูรณ์แบบแบบเหมือนที่ทฤษฎีสอนนะบางครั้งตลาดมันมีแค่สามคลื่นย่อยอย่างเงี้ยขา C มีสามคลื่นย่อยเนี่ย นะครับโอเคไหมเราก็จะไม่ได้ ไม่ได้ขา buy นะครับหรือว่าบางครั้งถ้าเราจะ เทรดในขา A B C สมมุติ เราจะ short ในขา C เราก็รอใช่ไหมรอให้ขา B มีสามคลื่นย่อยพอพอขา B มีสามคลื่นย่อยปุ๊บเราเปิด short เลยนะครับแต่ถ้าเราไปเจอสถานการณ์อย่างในรูปเนี้ย เราโดน cut loss เลยนะนะครับเราคลื่นห้ามัน cut loss เราเลยพอ cut loss ได้แป๊บเดียว ราคาร่วงมาเป็นขา C อย่างนี้เลย โอ้มันเจ็บใจมากเลยนะมันน่าเจ็บใจมากเลยนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับเราเราท่องทฤษฎีได้แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราจะเอาทฤษฎีมาใช้งานอย่างไรนะครับโอเคไหมจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมผมเตรียมข้อมูลเอาไว้เยอะเลยแหละนะครับทั้งมีการอ้างอิงจากจากตำราในของฝรั่งนะครับในเล่มต่างๆแล้วก็มีตัวอย่างกราฟจริงให้ดูด้วยแล้วก็ ตัวอย่างกราฟจริงเนี่ยผมจะเน้นไปที่ การการเอาทฤษฎีไปใช้งานจริงนะครับการเอาทฤษฎีไปใช้งานจริงไม่ใช่ท่องตำรามาเทรดนะครับอย่างเงี้ยไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะครับผมเคยทำมาแล้วนะครับท่องทฤษฎีท่องกฎมาเทรดนะครับ อ่ะโอเคก็ก็อธิบายประมาณนี้เนาะก็คือขา B เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีสามบางครั้งเนี่ยเราดูโครงสร้างใหญ่ๆเราพบว่าบางครั้งขา B มีห้าคลื่นด้วยคือเป็น impulsion ใน ในขา B ใหญ่อย่างอย่างในรูปเนี้ยนะครับ โอเคไหม เรากลับมาที่กันกราฟ ทองคำใน Line Weekly อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเรา ถ้า forecast ตามนี้นะครับเราเราวางรูปแบบตามนี้ จะเห็นว่า ราคาเนี่ยจะจะกลับลงมาเล่นกันในกรอบ เนี่ยตามรูปเนี้ยก็คือลงมาเป็นขา C เนี่ยอีกอีกครั้งหนึ่งเล่นในกรอบเท่าไหร่ก็แล้วแต่อาจจะมีเป้าเป็นเป้า retracement อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งกรอบนี้ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพัน จนถึง สองพัน อะไรประมาณนี้ดูดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเคไหม ก็ เหตุผลก็ตามตามที่เล่าให้ฟังโอเคไหมจริงๆแล้วเรื่องนี้ว่าราคาจะเล่นกันอยู่แค่ในกรอบเนี้ยผมเคย forecast เอาไว้ตั้งแต่ เอ่อราคาร่วงลงมาแถว หนึ่งพัน ต้นๆเนี่ยแถวแถว low A นี่แล้วนะนะครับว่าราคาเขาจะสวิงกันอยู่ในกรอบอย่างนี้แหละ อีกนานเลยนะครับทุกท่านสามารถ ค้นหาดูคลิปเก่าๆหรือว่าบทความเก่าๆในเว็บไซต์ผมได้นะครับผมจะ อัปเดตของผมตลอดอะถึงแม้ว่าจะ อัปเดตไม่บ่อยก็ตามโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาดูภาพเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะดูที่ที่เทรนด์นี้ที่เทรนด์นี้ อ่ะเนี่ยผมจะเอาศูนย์มาไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยที่เทรนเนี้ยตั้งแต่ low หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ไปจนถึง high ปัจจุบันที่เขาเพิ่งทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จาก week นะครับขออนุญาตเปลี่ยน time frame เป็น daily นะครับ เวลาเปลี่ยน time frame นะ skill ในการเปลี่ยน time frame อย่าลืม mark ศูนย์ทุกครั้งนะครับนะผมเอาศูนย์ไว้ตรงนี้นะครับ ในขาลงนะครับก็เป็น A B C X ลงมาจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ผมอัปเดตมาตลอดเลยไอ้ขาลงเนี่ยนะครับคืออัปเดตตั้งแต่ราคาอยู่แถวๆเนี้ยราคาก็จะลงมาตามตัวเลขฟิบานาชีตามรูปแบบราคาอะไรเงี้ยก็ ไปค้นดูคลิปเก่าๆนะครับ ได้ความรู้นะครับได้ความรู้เพราะว่าเวลาที่ผมทำคลิปวิเคราะห์หรือว่าทำบทบทความวิเคราะห์เนี่ยนะครับผมจะเอาความรู้ใส่ลงไปในนั้นด้วยนะครับโดยเฉพาะความรู้ในภาคปฏิบัตินะครับ ผมเอาศูนย์มาตรงนี้เพราะว่าเกิดการ complete retrace นะครับตรงนี้ ให้เป็น เอ็ม หนึ่ง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะเรื่องนี้ก็เป็นความรู้อีกแล้วนะครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยเราจะสังเกตว่ารูปนี้มันมันมีทั้งหมดห้าคลื่นนะมันมีทั้งหมดห้าคลื่น แต่ว่า ห้าคลื่นนี้ไม่สามารถที่จะนับเป็น impulsion แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้นะครับให้ ให้เราดูที่คลื่นสองตรง เอ็ม สอง เนี่ยฟอร์มนะ เอ็ม สอง กับ เอ็ม สี่ เนี่ย มันเป็นนัยยะตลาดแบบเดียวกันนะครับในเรื่องของ impulsion เนี่ยมันจะมีกฎ alternation rule อยู่ใช่ไหม alternation rule เนี่ยจะพูดถึงโครงสร้างของคลื่นสองกับคลื่นสี่โครงสร้างของสองกับสี่เนี่ยต้องให้นัยยะตลาด ที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าคลื่นสองเป็น flat นะสมมุตินะคลื่นสองเป็น flat แล้วสี่เป็นรูปแบบ mono wave อย่างอย่างภาพปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้เลยนะครับแต่ว่า สองเนี่ยเป็นเป็นลักษณะของ mono wave นะครับสี่ก็เป็นลักษณะของการทิ้งของแบบ mono wave เหมือนกันเราเราจะถือว่าทั้งสองและสี่เนี่ย นัยยะตลาด อ่า market emotion หรือว่านัยยะตลาดเนี่ย มันเป็นนัยยะแบบเดียวกันอย่างเงี้ย มัน มันจะผิดกฎที่เป็นกฎเหล็กของของ impulsion โอเคไหมเราเราก็เลยไม่ไม่นับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่ทีนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ปัญหามันอยู่การ forecast หลังจากนี้นะครับในเมื่อเราไม่ไม่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะไม่นับแบบ A B C X เหมือนกัน เป็นหนึ่ง สาม สี่ ห้าไม่ได้ใช่ไหมเราก็นับเป็น A B C X เลย โดยเอา x มาไว้ที่ เอ็ม สี่ อย่างเงี้ย แล้วห้าก็เหมือนเป็น A ในในชุดใหม่แล้วก็มีย่อ B แล้วก็ A B C ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย เราจะไม่นับอย่างนี้นะจริงๆแล้วในแง่ของทฤษฎีหรือว่าในแง่ในแง่ของกฎเกณฑ์ที่ที่ทฤษฎีกำหนดเนี่ยมันมันสามารถนับได้แต่ในทางปฏิบัติในแง่ปฏิบัติหน้างานเราพยายามอย่านับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูทฤษฎีนิดนึง เรื่อง Missing Wave เนี่ยจะอยู่ในคลาส Advanced Elliott Wave นะครับ ในสไลด์นี้ผมเอาเอามาจากสไลด์ Real Time ในคลาส Elliott Wave ของผมนะครับ ให้ให้ดูรูปนี้ เราจะสังเกตว่าภาพนี้มันมีมันมีห้าคลื่นนะ เหมือนทองเลยไหมเหมือนเหมือนเลยนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าอย่างเงี้ย แต่ถ้า เราดูกฎของ impulsion ใช่ไหมสอง สองกับสี่เนี่ยเป็น market emotion แบบเดียวกันนะครับ ก็คือนัยยะตลาดแบบเดียวกันเป็น mono wave เหมือนกัน สมมติสมมตินะ สมมุติว่าคลื่นสองเป็นเป็น flat เราสามารถที่จะนับ เป็น impulsion หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นสามเป็นสาม extension อย่างอย่างนี้ได้เลยนะ เราสามารถนับอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคลื่นสามเนี่ยวิ่งเกิน หนึ่งหกหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นหนึ่งนะครับ แต่ว่าใน ในกราฟจริงเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสองกับสี่หน้าตาเหมือนกันเลยในยักษ์ตลาดแบบเดียวกัน เราก็ไม่สามารถที่จะนับเป็นเป็น impulsion ได้ แต่ทีนี้ เราก็จะไม่นับเป็น A B C X เหมือนกันนะครับ คือเราจะไม่นับแบบนี้ A B C แล้วก็ X แล้วก็ A อยู่ตรงนี้ แล้วก็ forecast ขึ้นไป B แล้วก็ C อย่างนี้เหมือนกันโอเคไหม เรื่องนี้มีค่อนค่อนข้างมีรายละเอียดแบบ อยู่นะในในแง่ของการการเอาปฏิบัติจริงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Missing Wave เนี่ยผมจะจะไม่ค่อยพูดถึงเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรื่องคอนเซปต์ของของ Missing Wave เนี่ยถ้าเราเอาคอนเซปต์ Missing Wave ไปจับกับกราฟของจริงนะเราจะพบว่าเกือบทุกรูปแบบเลยเป็นเป็นเป็น Missing Wave ได้นะครับ คือมันเป็นทฤษฎีที่ให้ตัวได้เยอะมาก เพราะนั้นเรื่องนี้ผมเลยไม่ค่อยพูดถึงนะครับ แต่ว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดเกิด Missing Wave นะครับ อย่างอย่างเช่นในภาพเนี้ยนะครับ ในภาพที่เราจะนับเขาเป็นสาม extension นะครับ แต่ว่าไม่ไม่สามารถนับได้ เพราะว่าผิดกฎ alternation rule เนี่ยระวังเอาไว้ให้ดีเลยนะครับ ว่ามันจะเป็น missing wave นะครับ แล้วแล้ว พอ พอ pattern มันเกิด missing wave อ่ะ มันมีโอกาสมากเลยที่ มันจะเปลี่ยนทาง ตอนนี้ missing wave อยู่ในขาขึ้นใช่ไหมพอเกิดพอ missing wave จบปุ๊บ จบที่ low นี้ ราคาจะเปลี่ยนเป็นเป็นขาลงโดยสมบูรณ์ ก็คือลงลงมาต่ำกว่า low ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่กฎนะทุกท่าน ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่ ไม่ใช่ว่าความเป็นไปได้ทุกอย่างคือกฎนะนะครับโอเคไหมเรา เวลาเราศึกษาทฤษฎีเนี่ยเราเราต้องแยกให้ออก อันไหนคือกฎ อันไหนคือคือความน่าจะเป็นของรูปแบบ คล้ายๆกับเรื่องรหัสคลื่นย่อยที่ที่ที่เพิ่งเล่าให้ฟังไปโอเคไหม เราต้องรู้ว่า ทฤษฎีเนี่ยเราจะเอามันไปใช้ยังไง ถ้าเรารู้ว่าจะเอาทฤษฎีไปใช้ยังไงเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าศึกษาเรื่องอะไรประสบความสำเร็จหมดอะโอเคไหม เพราะนั้นเราเราจะไม่ท่องกฎมาเทรด อ่ะก็ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้คล้ายๆกับรูปแบบทองทองคำตอนนี้เลยใช่ไหม เราก็พักทฤษฎีเอาไว้เท่านี้นะครับคลิปเราจะได้ไม่ยาวนะครับ พูดมากไปเสียเวลานะครับเสียเวลาทำมาหากินของพวกเรา เรากลับมาที่ที่กราฟราคาอีกครั้งนะครับเดี๋ยว ผมจะแก้แก้กราฟให้เหมือนกับในสไลด์เมื่อเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับ C อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเป็น A ใหม่ตรงนี้เป็น B แล้วก็บนยอดนี้เป็นเป็นขา C อย่างอย่างนี้นะครับ เอ่อมีใน ในบทวิเคราะห์คราวที่แล้วมีบางท่านตั้งข้อสังเกตว่าที่ผมไม่ไม่นับเป็น impulsion เพราะว่าคลื่นสามตรงเนี้ย มันมีสามคลื่นย่อย ผมไม่ได้ใช้ หลักเกณฑ์ของคลื่นย่อยมา มาเป็นตัว ชี้วัดนะว่ามันไม่ใช่ impulsion จริงๆแล้ว คลื่นสามเนี่ยสามารถมีสามคลื่นย่อยเป็นรูปแบบซิกแซกได้นะนะครับไม่ คลื่นเอ่อคลื่นหนึ่งสามารถมีสามคลื่นย่อยได้คลื่นสามมีสามคลื่นย่อยได้คลื่นห้ามีสามคลื่นย่อยได้ไม่ไม่ได้ผิดกฎ นะครับเรื่องของคลื่นย่อยอย่างที่บอกว่าคลื่นย่อยไม่ใช่กฎคลื่นย่อยเป็นความน่าจะเป็นนะครับเพราะนั้นผมไม่ได้เอาเกณฑ์เรื่องรหัสคลื่นย่อยว่าคลื่นสามต้องมีห้าคลื่นถ้าคลื่นสามไม่มีห้าคลื่นถือว่าผิดผมไม่ได้ใช้หลักเกณฑ์นี้นะนะครับจริงแล้วมันไม่ได้ผิดโอเคไหมผมใช้หลักเกณฑ์ก็คือสอง สี่มันไม่ alternation กัน เป็นอะไรที่ simple มากๆนะครับเพราะเพราะว่า กฎเหล็ก ของ impulsion เนี่ยมันเป็นสิ่งแรกที่พวกเราต้องจำให้ได้โอเคไหมมันเป็นอะไรที่ simple มากนะครับผมใช้หลักการ เบื้องต้นมาวิเคราะห์นะครับไม่ไม่ได้ดูที่รหัสคลื่นย่อยนะครับแล้วรหัสคลื่นย่อยไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวกำหนดรูปแบบโอเคไหม อ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องเนี้ยเรื่องรหัสคลื่นย่อยเนี่ยนะครับที่ พวกเราเถียงๆกันมีดราม่าเนี่ยนะครับ จริงแล้วก็ทำเอาไว้อะแต่ว่ามันมัน มันยังไม่ถึงเวลาที่ คือคือผมยังหา wording ในการพูดไม่ได้นะครับคือจะสื่อสารยังไงที่ให้ทุกคนพอใจ ที่สื่อสารไปแล้วมันไม่เกิดดราม่านะครับ พูดแล้วพูดแล้วคนรักกันอ่ะคนเข้าใจกันแล้วก็คนก็กลับมารักกันอ่ะไม่ใช่แบบพูดไปแล้วคนทะเลาะกันถ้าอย่างเงี้ยผมไม่ทำนะครับ ไม่มีประโยชน์ <coughs> อ่ะโอเคก็ก็ตามนี้นะ เดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน time frame ตอนเปลี่ยน time frame เนี่ยเราจะไปดูตรง จาก B จนถึงยอด C นะครับตอนนี้เราอยู่ใน time frame daily เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมาเป็นสัก เท่าไหร่ดี สี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ จาก B มา C ว่ามันดูว่าเขาเป็นเทรนอะไรนะครับจาก B มา C ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะดูเทรนขาขึ้นนะครับ เราใช้ B เป็นเป็นจุดศูนย์ในการนับคลื่นนะครับ เพราะว่าขาลงถูกเช็คจบที่ low B นี่แหละนะครับ รูปนี้ มีห้าคลื่นแล้วก็เป็นห้าคลื่นที่เราสามารถนับเป็น impulsion ได้เลย อย่างนี้นะ ตรงตรงยอดสามเราเป็นเป็นสาม extension นะผมเปลี่ยนเป็นเป็น x สามแล้วกันนะครับ แล้วคลื่นสี่ก็เป็น เป็น triangle นะครับคลื่นสองให้ให้นัยยะแบบ แบบ mono wave นะครับก็ดู ก็สองกับสี่ alternation กันผ่านผ่านเรื่องกฎพื้นฐานนะครับกฎพื้นฐานมันจะมีสามข้อนะครับ ในเว็บไซต์ผม เล่าเรื่องนี้เอาไว้อยู่นะครับลองไปหาอ่านดูนะครับ เพราะฉะนั้นรูปนี้นะครับ ให้เราระวังที่ที่ low สี่เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดการ completely retest ในในสัปดาห์นี้นะครับที่ low สี่ก็จะถือว่าจบแล้วแล้วภาพที่ที่เราเล่ามาทั้งหมดก็จะจบลงด้วยนะครับภาพใน ราย day คือคือตัวเนี้ยก็ ก็จะจบจบลงด้วยนะครับแล้วราคาก็จะกลับมาเล่นกันอยู่ในกรอบเนี้ยนะครับกรอบในในราย daily นะไม่ใช่ weekly นะครับเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกสิบ อะไรประมาณนี้ราคาจะเล่นจะกลับเข้ามาเล่นอยู่ในกรอบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคไหม กลับมาที่รายสี่ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปนะครับสรุปภาพรวมตอนนี้ก็อย่างอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับแล้วเราต้องทำอะไรบ้างตอนนี้นะครับ ผมเองผมเองแล้วกันผมจะไม่มี position buy และผมจะไม่เปิด buy ไม่ไม่สนใจ ขา buy แล้วนะครับแต่ผมจะรอเปิดเปิด short position อยู่นะครับแต่ก็ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ถึงเวลาช่วงนี้รอก่อนนะครับรอก่อน แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเป็นเป็นเหตุผลสำคัญในในในสัปดาห์นี้มันปีใหม่ไทยแล้วนะครับสงกรานต์แล้วนะครับผมจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็คนที่ผมรักนะครับอยู่กับลูกกับหลานนะครับก็จะจะไม่ทำงานอันนี้คือเหตุผลสำคัญมากเลยนะครับเดี๋ยว มาดูตลาดอีกทีหนึ่งหลังหลังสงกรานต์นะครับช่วงนี้ก็รอรอก่อนนะครับ อ่ะก็ ภาพภาพของทองคำก็ก็อัปเดตกันเอาไว้เท่านี้นะครับก็อยากฝาก พวกเรานะครับทุกคนนะครับที่ที่ศึกษาทฤษฎี Elliott Wave หรือว่า ทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่นะครับเรา เราต้องข้ามไป ไปถึงขั้นที่เอาทฤษฎีมามาใช้งานให้ได้นะนะครับไม่ไม่ใช่แค่การท่องท่องทฤษฎีเท่านั้นนะครับผมจะพูดตลอดเลยว่า เอ่อ อย่าท่องกฎมาเทรด อย่าท่องกฎมาเทรดเนี่ยผมจะพูดคำนี้มากๆเลยนะครับ มีมีบางท่านส่งกราฟมาให้ผมตรวจนะครับ ก็มีรูปภาพกราฟแล้วก็ไล่กฎมาทีละข้อทีละข้อ ก็ขนาดกระดาษ เอ สี่ อะนะครับ คือถ้าส่งมาอย่างเงี้ยนะผมจะไม่อ่านนะครับ มันมันเสียเวลา แล้วก็มันต้องใช้พลังงานเยอะมาก ผมจะไม่อ่านนะครับ ในในขั้นของการเอาทฤษฎีไปใช้งานจริงเนี่ย เราต้องตอบให้ได้ว่า คือผมอยากรู้ว่า สถานการณ์ในปัจจุบันเนี้ยเรามองยังไง อย่างแรกเลยขึ้นหรือลง ตอบมาว่าขึ้นหรือลง ขึ้นมีเป้าหมายในการขึ้นเท่าไหร่ แล้วถ้าลงอ่ะมีเป้าหมายในการลงเท่าไหร่ สอง แล้วเราจะทำอะไร เราจะ buy หรือว่าเราจะ short ถ้าเรา buy เนี่ยเรา buy ตรงไหน มีเป้าเท่าไหร่ cut loss เท่าไหร่ ถ้า short ก็เหมือนกัน short ตรงไหน มีเป้าเท่าไหร่ แล้วก็ stop loss เท่าไหร่ หรือสุดท้ายเลย คือต้องรอ ไม่ทำอะไร เหมือนที่ผมบอกอะว่าช่วงนี้ผมรอ แล้วผมก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมผมต้องรอ โอเคไหม เนี่ย ขึ้นหรือลง ขึ้นเท่าไหร่ ลงเท่าไหร่ อ่ะ เข้าซื้อขายที่เท่าไหร่ take profit ที่เท่าไหร่ stop loss ที่เท่าไหร่ หรือว่าควรรอ นี่คือสิ่งที่ผมอยากรู้ เพราะว่าสิ่งพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายราคาหรือทิศทางราคา มัน มันจะทำให้เราเอาทฤษฎีไปไปเทรดได้นะครับ ไม่ใช่การไล่กฎต่างๆมาเทรดนะครับ ถ้า ถ้าเราไล่กฎเนี่ย เมื่อไหร่ก็ไม่ได้เทรดนะครับ เพื่อนๆเราเขาไปถึงไหนแล้ว แต่เรายังนั่งไล่กฎอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นมันเป็นเบื้องต้นจนถึงระดับกลาง การท่องกฎเนี่ยนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่สำคัญนะ มันสำคัญนะครับ แต่ว่ามันเป็นขั้นต้นของการศึกษาแล้วก็ระดับกลาง ส่วนในระดับของการใช้งานเนี่ย คือเราต้องก้าวข้ามตำรา ก้าวข้ามทฤษฎีมาสู่กราฟจริงให้ได้นะครับ แล้วเป้าหมายคือต้องกำไรนะครับ เราจะเทรดยังไงก็ได้ให้ได้กำไรนะครับ แล้วก็เอาทฤษฎีไปใช้งานให้ได้นะครับ ใช้งานร่วมกับความรู้เดิมเรานี่แหละนะครับกำไรถือเป็นเป้าหมายสูงสุด กำไรถือเป็นความถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ตำรา ตำราไม่ใช่ว่าตำรา A ถูก ตำรา B ผิด ตำราฉันดีกว่าตำราของเธอ เป้าหมายคือกำไร เทรดให้ได้กำไร กำไรคือความถูกต้อง โอเคไหม แล้วเราจะไม่ไม่เอาไปเถียงกับใครเลย เราจะไม่สนใจเลย ว่าทฤษฎีใครถูก ทฤษฎีใครผิด ตำราไหนดี ตำราไหนไม่ดี เราไม่สนใจเลยนะครับ เพราะว่าเรากำไรแล้ว โอเคไหม เพราะนั้นกำไรคือความถูกต้องนะครับ ทุกคน อ่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในการลงทุนสุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ